เอ็นดูน้องปีใหม่ไฟเขียวแม่แอฟมีแฟนเลือกแล้วว่าอยากให้เป็นคนนี้ เดินหน้าข้ามผ่านดราม่าทุกเรื่องราวมาได้ก็เพราะมีลูกสาวคนสวยอย่างน้องปีใหม่ ที่ทำให้ชีวิตของคุณแม่คนสวยอย่างแอฟทักษอร ไม่เคยเศร้าหรือเงียบเหงาอีกเลย แถมนับวันน้องปีใหม่ยิ่งโตเป็นสาวสวยวันสวยคืน เก่งมากความสามารถอีกด้วย ล่าสุดแม่แอฟก็ได้แอบเมาส์ถึงความน่ารักของลูกสาว น้องปีใหม่ ออกปากเชียร์อยากให้คุณแม่มีคนดูแลหัวใจสักที ก่อนหน้านี้เขาจะพูดเรื่องอยากมีน้อง เราก็บอกว่า มีน้องเป็นไปไม่ได้ แม่อยู่กับหนูทุกวัน จะมีน้องได้ยังไง บางทีเขาก็บอกอยากให้หม่ามี้มีแฟน บางทีเขาก็จะเล่นอะไรสมมุติของเขา เพิ่งเมื่อวานนี้เลย เขาบอกถ้าหม่ามี้ไปกับแฟนนะ หนูจะดูแลเอง หนูจะเลือกชุดให้ จะจัดของให้หม่ามี้ไปเดทกับแฟน เมื่อพิธีกรถามว่าตอนนี้มีใครเข้ามาคุยบ้างไหม แม่แอฟก็ตอบแบบยิ้มๆว่า ตอนนี้รออยู่ประเทศยังไม่เปิด อย่างเมื่อวานลูกสาวถามว่า หม่ามี้ถ้ากงยู แล้วหม่ามี้จะนามสกุลอะไร ถามว่ากงยูนามสกุลอะไร แหมชอบในความเชียร์โอปป้าให้หม่ามี้จริงๆ ว่าแต่เมื่อไหร่นะ แม่แอฟจะมีรักครั้งใหม่สักทีเนาะ